อยู่ในนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะกลับมารับ สี่ เมษา เช้านี้เราอยู่ที่ท่าเทียบเรือควนตุ้งกู ตำบลบางสัก อำเภอกันตัง จังหวัดตรังครับ เรามารอขึ้นเรือไปเที่ยวเกาะมุก ค่าเรือข้ามไปเกาะก็คนละหนึ่งร้อยบาทครับ แต่ถ้าเป็นรอบเรือปกติจะคนละห้าสิบบาท ซึ่งรอบเรือปกติจะมีเรือออกรอบเดียว ก็เวลาประมาณเที่ยงนะครับ
อ๋อเรือเล็กนู่น
มีทางลัดลงเอง
แต่เราก็จอยค่าใช้จ่ายกับกลุ่มอื่นได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะเหมาไปก็ราคาแปดร้อยบาท
เออ ค่อยว่ากัน
ขนาดไม่สูงนะเนี่ย
มันแบบไอ้ตัวนี้มันอ่อนเนี่ยมันแข็งมันไม่รู้มันดีฟอสองร้อยสิบ สองร้อยสิบประมาณยี่สิบ
โอ้แกไปด้วย
เจ้าของเรือ
แล้วแกก็จะไปหาคน
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีก็ถึงเกาะมุกแล้วครับ
แล้ว
ที่ท่าเรือมีแท็กซี่ไว้คอยบริการนะครับ คนละ ห้าสิบ บาท ถนนบนเกาะก็จะแคบๆ ปูพื้นด้วยอิฐตัวหนอนเนาะ แล้วก็ไม่เห็นรถกระบะด้วย และที่สำคัญนะครับ ไม่มีเซเว่น
อ้าว พัก แสดงว่าเขามาพักบ่อย
มีคนหรอก
เย้ ถึงแล้ว
จ่ายตังค์เท่าไหร่คะ
คนถึงแล้วนะครับ
ที่พักเราชื่อสมายรีสอร์ทเกาะมุก คืนละแปดร้อยบาท
สิ่งที่นอน ขอบัตรประชาชนด้วย
ที่พักมีความเป็นส่วนตัว
นะครับ
แบ่งห้องแยกกันเป็นสัดส่วนมาก
หมายถึงว่าถ้าลูกมาส่วนป้าเลย ส่วนป้า
นี่
อืม
ห้องพัก
ถ้าลูกมาก็คนละห้องก็
ใช
ก็โอเค่อยู่ แปดร้อย
ถึงราคาแปดร้อย ราคาแปดร้อยครับเราไม่เน้นแพงเราเอาค่าใช้จ่ายไปเที่ยวในส่วนอื่นนะ เดี๋ยวเราจะไปเช่ามอไซค์กัน
โอ้
นี่นะโอ้เย็นฉ่ำเย็นฉ่ำครับ
แอร์คือเย็นแล้ว
โอเค
อุ้ยแค่นี้ก็เลิศแล้ว
ที่พัก
ขวาอย่างเดียว
ก็มีบริการมอไซค์ให้เช่านะครับ สองร้อยห้าสิบบาท
เลี้ยวขวาไป
น้ำมันฟรี
ขายได้เหรอ
ขาย
แล้วเราออกไปขับรถชมเกาะกันดีกว่าเนาะ
ริมเล ริมเล
ตรงไหนไม่น่าถ่ายก็ไม่ต้องถ่ายก็ได้เกียรตัดเอา
เอา เอาก็ถือโทรศัพท์ไปได้จะถือกล้องเนาะ
นู่
โอ้ อะไรสิงอกสิแงกกันเลย
มันน่ะเที่ยวเทศอะไรมากโอ้ยก็แห้งแล้วเนาะ
แค่แฮะ
หนึ่งสองเย็บ
บึ้มบึ้มบึ้ม
อืม ถึงที่ ล็อกรถแล้วด้วย เนาะ
สี่ห้าพัน
อยู่
ชายหาดพะวาปีคือจุดแรกที่เราไปนะครับ
เจ้าสียางเห็นหยังเจ้าก็คือบ่
เอารถมาเอารถมา เอารถมา
ชายหาดชาลีคือจุดที่สอง
จ้าบอ
เป็นชายหาดยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวมาอาบแดด และก็ลงเล่นน้ำทะเล
โอ้
แต่คงไม่ใช่ผมแน่ๆที่จะลงเล่นน้ำ เพราะว่าตอนนี้มันร้อนมากๆ
จะยี
เพลงนี้น่าจะ
เพลงสวยขยี้ใจดังถึงเมืองใต้เลยครับผม
เออ
เดินไปเดินมาเริ่มจะหิวแล้วล่ะ
โอ้ โรงแรมแถวนี้ก็มี โอ้โห
รถมาก
โอ้ยทำไมตัวใหญ่จัง นี่เรามีร้านอาหารด้วยนี่
รู้เลยเหรอ
วิวดีเลย เอาพ่อจะไปไหนอย่าไป มันต้องไปทางนู้น
ไป
ซ้าย
ไปสีแดงไปได้หมด
สีแดงไปได้หมดตัวตัวนั้นมันสุดเกาะ ชะลอหน่อยน้องเขาขายอะไรตรงนี้เปิดได้นั่งกินข้าว อ่านไหม
ปูมาแกงคั่ว
เฮ้ยน่ากิน ที่จะมากินกับไข่เจียว
แกงคั่วหอยหนาม
อันนี้หอยเจาะมันหอยนางรมไหม
ไข่เจียวหอยเจาะเป็นยังไงไม่รู้
ไม่เหมือนหอยนะเฮ้ยเหมือนหอยนางรมไหมพ่อ
หมึกผัดน้ำดำ ราคาปกตินะครับ
อืม
เล่นได้เล่นได้
ที่เกาะมุกก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราไม่ควรพลาดนะครับ ก็คือไปรอดูพยูนมากินหญ้าทะเล ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะ
นี่ครับโทษนะครับพยูนเขาดูกันตรงไหนครับ
เนี่ยพอมันขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อจะขึ้นอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ฝั่งฝั่งนี้ด้วย
สองฝั่งเลย
บางทีถ้าไม่เห็นฝั่งนี้ก็มันจะขึ้นฝั่งนู้น
โอ้ โห
ฟังหาดชาลีอะไรเหรอคะ
ไม่ใช่ชาลีครับ ก็ก็แหลกปลาไปอยู่นั้นมันจัดนู้นแล้วนั่นแหละไปตรงๆนั้นไกเห็น ขึ้นไปข้างบนนั่นแล้วก็ดูไปตรงนั้น
อ๋อแถวแถวธงสีเหลืองครับครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขึ้นไปด้านบนสุดเลย ไม่ใช่สุดเดิมนะ
เอาเอาชั้นสองนี้ใช่ไหม อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรารอชมกันเกือบหนึ่งชั่วโมง แต่ก็ไม่เห็นพยูนเลยครับ
จ๋ามาดูบายดู โอ้โห
เราจะไปชมหาดนางเงือกกันต่อ
เดินครับ ยี่สิบนาที ไป
แต่เราก็ไปไม่ถึงหาดนางเงือกครับ เพราะเราขี้เกียจเดิน
ครึ่งทางแล้ว นางเงือกอยู่ไหนนางเงือก พายเรือคายัก
ช่วงเย็นๆเรากลับมาที่หาดชาลีอีกครั้ง เพื่อมารอชมดวงอาทิตย์ตกและรอเล่นน้ำกัน
เหมือนกันเป๊ะ
กิน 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 ดูๆแล้วก็เหมือนพยูนอยู่นะ
อะไรอีก
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
อมเลย
อมเลย
เดี๋ยว
ออมเล็ตออมเล็ตไม่ใช่อมเลย เออไปดูซ้ายก่อนแล้วค่อยออกไปขวา
เออ ไปดูสะพานปลาป่ะ
นี่มาเที่ยวเขาเรียก
อมเลยกับออมเลย
ออมเล็ตออมเล็ต
มันเหมือนกันไหม ตัวนั้นเขาไปซื้อเรือ
ออมเล็ตก็คือเจียวไข่ไข่เจียว
พูดเก่งมากเลย
บรรยากาศสะพานท่าเทียบเรือก็เหมาะกับการถ่ายรูปอยู่นะ
มาเที่ยวแล้วมาเที่ยว
อืม ไปท่า ที่เรา
Fisherman
ร้านนี้น่ะที่สุด
เรากลับมากินข้าวเย็นที่ร้านเดิมก่อนจะเข้าที่พัก
แล้วก็จะไปกินข้าว กัน ร้านไหน
แปดสิบสองร้อยสองร้อยยี่แล้วแต่ว่าพี่จะเอาไซส์ไหน
เอาร้อยห้าสิบเนาะ อ่ากินสองคนเนาะ แล้วเราค่อยสั่งกับข้าวอีก
ร้อยห้าสิบหนึ่งตัวนะ กุ้งด้วยไหม
ชีสมุย โอ้ยอะไรวะ ไม่ผู้ถอดกระเป๋า
ช่วงเช้าเราต้องรีบไปขึ้นเรือตอนแปดโมง
มายังไม่เห็นพยูนเลยคราวนี้ พยูนไม่ขึ้นให้โชว์ไม่ขึ้นโชว์เลย
เป็นเรือรอบปกติรอบเดียวของเกาะ ที่จะกลับไปฝั่งท่าเรือควนตุ้งกูนะครับ
ปลาพายูนไม่ขึ้น
อ๋อตอนเช้าไม่ขึ้นใช่ไหม
ไม่มันขึ้นแล้วแต่ว่านี้ยังไม่เข้าไม่รู้
อ๋อยังไม่เข้า
ไม่เข้ามา
บ๊ายบายเกาะมุก แล้วเขา
เท่าไหร่คะเด็ก
โอ้ย เอาอีกแล้วชนอีกแล้ว
ต้องสตังค์
ครับ
โชคดีนะคะ
ครับ
ไว้มีโอกาสจะกลับมาอีกนะคะ
จ้า ไม่ได้มาประมาดูปลาพายูนใหม่
ค่ะ
โอกาสเมื่อไหร่ให้มีตังค์ก่อนให้มีตังค์ด้วย
มีตังค์แล้วก็มา
ใช่ใช่ครับ หน้าบูด
เรือออกจากท่าตรงเวลามากนะครับ ห้ามเลทเลยนะ
บ๊ายบายเกาะมุก
เรามาถึงท่าเรือควนตุ้งกูเกือบเก้าโมงเช้า
คนเก่งคนเก่ง
เตรียมตัวออกเดินทางกันต่อ แต่กองทัพเราก็ต้องเดินด้วยท้อง ปลายทางของเราวันนี้คือจังหวัดสุราษฎร์ธานี อีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ก้าวกันแล้วพี่ก้าวก้าว เฮ้ย